เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเยียวยาประกันสังคมพรุ่งนี้แล้วนะคะ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมรับเงินเยียวยาพร้อมการโอนกลุ่มแรกพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจข่าวประกันสังคม และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เช็คสิทธิ์ล่าสุดนะคะ วันนี้ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินเยียวยาในรอบนี้ได้แก่กลุ่มมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้ม ที่ขึ้นทะเบียนใหม่และจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองจุดสาม ล้านคน กลุ่มนี้ได้รับเงินเยียวยา หนึ่ง เดือนคนละ ห้าพัน บาทนะคะ เฉพาะผู้ที่ได้รับสถานะสีเขียวได้สิทธิ์เยียวยานะคะ ทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์หรือเวลาการโอนเงินของแต่ละธนาคารที่อัปเดตได้นะคะ เป็นจ่ายเงินเยียวยาพรุ่งนี้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยายนรอบแรกมาตรา สี่สิบ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ ออมสินเริ่มโอนเวลา หนึ่งนาฬิกานะคะ กสิกรไทย หนึ่งนาฬิกาสามสิบห้านาที กรุงไทย สามนาฬิกานะคะ กรุงเทพ สามนาฬิกา ไทยพาณิชย์ สี่นาฬิกา ธกส สี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ล่าสุดอัปเดตช่วงเวลาการโอนเงินของแต่ละธนาคารเบื้องต้นนะคะ เตรียมตัวเช็คเงินโอนเข้าบัญชีพรุ่งนี้ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายน มาตรา สี่สิบ นะคะ